สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก FC เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้ เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 48 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 48 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูด 0 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 0 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 04 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 04 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 43 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 43 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 4 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 46 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 46 ค่ะ และขนมไทยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 83 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 83 ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ